สี่จัตุรเทพสามเหลี่ยมทองคำมังกรเพลิงโลกันโลกาวินาศของไอ้ก๊อฟนี่เอง ลุย เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผมและถ้าไม่อยากจะดวงกากและพลาดโปรโมชั่นดีๆผมขอแนะนำนี่เลย RazerGold เติมง่ายสะดวกหาซื้อได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด Lazada เคพัทหรือแม้แต่เซเว่นกูไปกดก่อนละลิงก์ RazerGold อยู่ข้างล่างเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่แนว NAKLAS ร้ายนะวันนี้คุณอยู่ในเกมถังซาน Douluo Dalu ตุ้มร่ำตั้มริมจุ๋มจิ๋มจุ๋มเปาะกระเหราะเจาะจริงๆแจกไปก่อนเลยอ่างเปาสองใบแจกเองรับเองนักเลงพออ่าวันนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกข่าวไปถังฮาวของเราได้โดน nerf เป็นที่เรียบร้อยเอามาหนึ่งเศษต่อไปอีกสี่เศษและต่อไปอีกหนึ่งเศษถือว่ามาเยอะแต่มาทำไมมาในวันที่ไม่ต้องการละวันนี้ก็จะมาเปิดส่งท้ายหน่อยแล้วกันซีรีส์ที่เราอุตส่าห์ทำกันมาถึง ห้าหก คลิปวิดีโอนะครับไม่รู้ว่าเขาจะ nerf เมื่อไหร่นะแต่ว่ามีแนวโน้มมาแล้วว่าจะโดน nerf อย่างแน่นอนซึ่งตอนนี้นะครับผมถังฮาวอันดับปัจจุบันของเราก็อยู่ในอันดับสองนะครับผมห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับห่างกันไม่เท่าไหร่แต่ผมยังไม่อยากเติมเพิ่มเยอะไงก็ปล่อยให้เขาแซงบ้างอืมเดี๋ยวค่อยสวนกันไปทีละนิดเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเปิดหาถังฮาววันท้ายแล้วกันครับผมเพื่อที่จะบอกลา skin จะมาแล้วแท้ๆนะมึงยังไม่มีข่าวว่ามันจะ nerf น่าเกลียดฉันจะไม่ซื้อ skin ของนายแล้วล่ะเข้าใจหรือเปล่าอืมไปสิบ roll กดตู้ปรารถนารักปรารถนาจะได้เจ้า มึง nerf ทำไมกูไม่เข้าใจ เอาละ ลุย แล้วก็มันเลือกผมหรือเปล่าไอ้นี่ใครวะเนี่ยทำมืออย่างนี้ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะเนี่ยเอ้า โอ้โหไอ้เฮียกูรู้แล้วว่าใคร สี่จัตุรเทพสามเหลี่ยมทองคำมังกรเพลิงโลกันโลกาวินาศของไอ้ก๊อฟนี่เองมันมารอแล้วครับมันบอกแล้วว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมึงอกหักจากถังฮาวก็กลับมาหากูได้มันมารออยู่แล้วอ้วนไฟคลิปนี้นะมาร์คสองตัวพี่ปั้นอ้วนไฟแทนแล้วกัน อืม ก็เราเลิกกัน เอ้ย สองม่วงเฉย ตัวฮิวแล้วก็ทวินเทลต่อไปครับผม ฮึบ สองม่วงแมมมอส อ๋อแก้วชาย จำได้ทุกตัวแล้วครับเปิดจนช่ำเปิดจนนึกว่าเป็นเจ็ดบาปบึ้ม ตู้ปรารถนา โอ้โหจบกันมังกรฟ้าคำราม พี่ครับได้ตัวนี้ดีหรือเปล่าทำไมโจมตีเขาแล้วตัวเราติดสตันครับตัวนี้มันเก่งมากหรือเปล่าครับไปดูมาเขาให้เลือกต่อไป มาหรือเปล่า โอ้โหสามม่วง จบกันไปเลย แรดกระทิงฮิว ต่อไป เปิดกันแบบรวดเร็วนี่โลละเจ็ดร้อยนะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสี่สามเจ็ดสี่แปดเจ็ดห้าสองเปิดคลิปละสามพันกว่าบาท นกฮูก แมมมอสหมดละปรารถนายังไม่ออกหรือว่ามันจะเลือกมันจะไม่เลือกเราจริงๆวะมันอาจจะแบบงอนเราแล้วจริงๆก็ได้มัน nerf ทำไมผมไม่เข้าใจกูลองร้อนรุ่มอยู่เลยอะตอนนี้ผมยังร้อนรุ่มอยู่ในจิตใจของผมเลยว่ามัน nerf ทำไมวะ เอาไป อีกสักหนึ่งตัวแล้วกัน เอส อาร์ ก่อนจะไปใช้เพชรสดไปเลย ลุย let's go ครับ โลละเจ็ดร้อยทำมาแล้วสิบคลิปวิดีโอ ไม่ได้อะไรเลย แลด ต่อไป อีกพันสี่เนี่ย ปรารถนาบวกสิบ เออ ถังฮาวไป กูไม่รู้จะดีใจหรือเปล่ามันจะ nerf แล้วอะดิ คือมันจะ nerf ทิ้งแล้วอะดิ ไม่รู้จะดีใจดีหรือเปล่า อืม โคตรเท่ดูดิ nerf ทำไมวะตัวโคตรซุปเปอร์เก่ง จบแล้วเปิดมาบอกลาแล้วกัน ฉันคงต้องไปแล้วล่ะเสียใจว่ะ
旱地晴天，霸绝天下。
คือถ้ามันไม่ nerf นี่มันก็คงจะแบบดีใจกว่านี้แต่มัน nerf ซะแล้วอะดิ มีเจ็ดใบเจ็ดใบบวกสามสิบ โอ้แสดงว่าดาวแดงขึ้นยากเหมือนกันนะเนี่ย
旱地晴天，霸绝天下。
อ่า เซ็งว่ะ
小五，我血月升空，星斗坠月。
我想遨游四海，踏风而行。
ทวินเทลของพี่เอาอัพได้แค่นี้เองเหรอ
准备好。
闪开，闪开！
ไอ้อ้วนว่ะ
一飞冲天了！
นี่ ขอเดี๋ยวไปขอชื่อจาก original ไอ้กอฟกูขอชื่อไอ้อ้วนอีกทีดี original sound อ่ะเร็วๆขอชื่อ
ขออะไรนะครับ
combo ไอ้อ้วนอีกทีดี original sound อ่ะ
มังกรเพลิงสามเหลี่ยมทองคำเพลิงโลกันโลกาวินา
เออบอส มัน nerf หนักขนาดไหนครับจานมัน nerf หนักขนาด rank เอส เอส ตอนนี้มันเป็น rank เอส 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 ใช่ไหมมัน nerf จนเหลือ rank F อ่ะคือถ้าจากที่ผมอ่านก็คือ ตอนนี้ tier tier ที่มันอยู่เนี่ย คือมันเถื่อนอยู่นะถ้าจากที่เขาให้ แบบเถื่อนอยู่นะแต่คือ ตอนนี้ถ้ามัน nerf มาแล้วอ่ะมันก็มันก็สวะเลยจ่ายเลือดเยอะขึ้น stat ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเบาลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
我定不负家族。
เจ็ดเก้มังกรฟ้าสี่ดาว อลังการไหมล่ะ
荒。
หายไปครึ่งหนึ่ง ความเก่งความแรง จ่ายเลือดเยอะขึ้นด้วยนะแบบตีเบาลงไม่ว่าเราต้องจ่ายเลือดเราในการโจมตีอ่ะเยอะขึ้นด้วย ก็เขาบอกว่าจะให้ tier S ลบกลัวไม่พอใจให้ F เลยแล้วกัน เนื้อแบบไม่ได้บุตรไม่ได้เกิดและเป็นตัวที่ในเซิร์ฟเวอร์มีกันแค่สามสิบคน เหลือเชื่อ นี่มันพ่อถังซานเลยนะ เอาขอบคุณมากครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีทุกๆคนด้วยคงจะปิดตำนานถังฮาวไว้เท่านี้นะครับแต่ว่าห้าดาวแดงแน่นอนเพราะว่า
地晴天。
ผมเก็บ story มันเรื่อยๆ นะครับเก็บสายใยเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ถึงแหละแต่ผมอาจจะหยุดไว้ที่สามดาวแล้วไปปั้นตัวอื่นสามดาวแดงเอาไว้ส่งเอาไว้เป็นหัวหน้าเอาไว้เวลาส่งหากระดูกเฉยๆนะครับผมแล้วก็อาจจะไปปั้นในอ้วนก็ได้มั้งไม่อยากปั้นเลยอะรู้สึกแย่มาก เอาโอเคครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับเอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช NAKLAS ไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน